สวัสดีค่ะ เจนนะคะก็มาดูเลือกของขวัญวันเกิดนะคะให้จันซึ่งเป็นอะไรที่ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยซื้อของขวัญวันเกิดให้นางเลยนะคะ จันได้ไดร์เป่าผมหรือเปล่า นี่ได้แบบนี้หรือเปล่า ค่ะก็เบาๆนะคะ เบากระเป๋า ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรเราก็เดินดูเรื่อยๆก่อนนะ อยากซื้ออะไรที่มันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ ซื้อไปแล้วไม่ไม่ไม่เสียดายตังค์คือจันเอาไว้ทำกับข้าวเปล่า ซื้อเปล่าหนังสือ วิ่งเอาไปให้เป็นของขวัญวันเกิด นี่นะคะ เจนก็ได้ของขวัญให้จันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือพนักงานเขากำลังยกของไปไว้ที่รถให้แล้วนะคะ จะเป็นยังไงนั้นตันจะแบบตื่นเต้นขนาดไหนนะ ไปรอชมกันได้เลยค่ะ ทำอะไรอะ
แต่งเกง
ถือมา
ใช่แล้ว
อือหือ
ตึ๊ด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  ใส่ได้ไหมน่าใส่ได้นะ
พรุ่งนี้ไปไหนนะ
พรุ่งนี้กลับบ้านค่ะกลับอยุธยานะคะทำไม
ถ่ายเล่นเฉยๆไม่มีอะไร จะมึงดูวิดีโอที่กูส่งให้ดิ
อันไหน
นี่แหละ
มา ให้ดูอะไรเนี่ย
อยากทำผมแบบเนี้ย
Okay.
ตรงนี้ไหม ดูนะคะ มาจะได้ทรงผมนี้ไหมเนี่ย เขาทำสวยอะ
ตอนนี้นะคะ จันก็อาบน้ำอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเจนจะเอาของขวัญไปวางไว้ที่รถนะคะ นี่นะคะ เจนเอามาวางไว้แบบนี้นะคะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน และตอนนี้จันก็ยังไม่รู้นะคะ อารมณ์ดีสุดๆ อารมณ์ดี อารมณ์ดี
เจนมีถุงดำไหม
อะไรนะ
ถุงดำ
ถุงดำเหรอ
เปิดตู้เย็นเฉยเลยหาถุงดำ
ไม่มี
โอ้โห
A few moments later.
จัน อะไร เดินแบบแคทวอล์กดิ เสียงดัง
ของไว้เหรอ
นี่ค่ะ เอาแล้วทุกคนหนึ่ง มีตาแมวด้วยเหรอวะ
ตาแมวอะไรวะ
มองมองกล้องมาดิ
อะไรอ่ะ อุ้ย
อะไร
อุ้ยเหมือนให้
เออ Happy birthday to you
โอ้ย
Happy birthday to me ได้อะไรไหนของขวัญวันเกิด
ได้อะไรก็ได้แล้วแต่คนให้
มี
One bad bitch and she do what I say so. Two big forties and a big ass Draco.
มี
ให้แกะเลยปะ
เขียนเลย
เจนจะบอกว่าถ้าไม่มีของขวัญให้เองอะ
อะไรไม่เป็นไรเซอร์ไพรส์เฉยๆ
Okay.
ญาตแกะแบบ สวยหรูนิดนึงนะคะ สวยหรูแบบ
จันให้ได้พอผมหรือเปล่า
มา ให้ดูอะไรเนี่ย
ซื้อลู่วิ่งอยากซื้ออะไรที่มันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ กระเป๋า
หมี
เฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ
ก็จะมี เอ้ย Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. เจนมีถุงดำไหม ได้อยู่มีประโยชน์
สามารถใช้ประโยชน์ได้
นี่นะคะถุงดำ
Okay.
น้ำยา
เอ้ย
น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะไฮยิน
อันนี้คือแบบซื้อซื้อแบบท็อปเลยนะเหมือนแบบตัวที่หอมที่สุดเลย
เฮ้ย เนี่ยมีประโยชน์มีประโยชน์
คือแบบว่า มาห้องทีไรน้ำยาซักผ้ากลับห้องไปตลอด ก็เลยซื้อให้เลย
นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะแล้วก็น้ำยาซักผ้าสองแล้วก็ปรับผ้านุ่มสอง มีอะไรอ่ะหมดแล้ว
หมดแล้วจัดวันเกิดมีความสุขมากๆสวยรวยเก่งถูกหวยทุกงวดทุกงวดจ้ะเจ๊
ต่อมีมา
<coughs> ก็ใส่น้ำยาซักผ้าไปซัก
อ่ะอ่ะอ่ะ อะไรเนี่ยอะไรเจนจะบอกว่า ถ้าไม่มีของขวัญให้เอง
นะเปิดบ้างดิ
นี่นะคะ
ว้าว
ว้า
ครั้งแรกเลยเหมือนกัน
วว้าว เนี่ย
น่ารักอ่ะ
กลายเป็นชอบเฉยเลยที่จะซื้ออะซื้อเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งยืมปากกายืมปากกาบ่อยบอแล้วก็ไม่มีสมุดนู่นนี่นั่นจดอะไรเลย
เป็นคนความจำดี ฮะ อะไรนะ
<laughs>
ลืมแล้ว มึงเป็นใครเนี่ย
เปิดดูเปิดดูมีอะไรบ้างไหม
โอ้ยูนิคอร์น
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย เป่าเหรอ เป่าแหละแตงโม
ปอดแตงโม
อ๋อ
ดูมีหูด้วย
เวลาเขียนก็จะแบบนะคะ เอาอะไรดีคะเอาอะไรดีคะ
ไม่เวลาเขียนนะมันจะแบบมันจะหนักนิดนึงนะอันนี้คือตั้งใจแบบอุ้ยเขียนละตึ้ง ปังปังนะ ปังก็แบบดังผู้แตกผู้แตก <laughs> กี่โมงแล้วเนี่ยเราจะกลับบ้าน
เรากลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน
อ่า นี่ค่ะดู ตีห้าสี่สิบ
เซอร์ไพรส์กันแบบเล็กๆวันเกิดเฉยๆก่อนจากไปนะคะพบกับดีเจโซดา
แค่นี้
Let's go. Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. Ooh, the way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing.
อ่า บ๊ายบาย